สวัสดีครับนักศึกษา แล้วก็ผู้ที่มีความสนใจในเรื่องของการฝึกฝนภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูในเนื้อหาว่าด้วยเรื่องของ socializing นะครับคือภาษาอังกฤษในการเข้าสังคมนะครับ ซึ่งแนวคิดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการใช้คำถามนะคำตอบ เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ หรือทำความรู้จักกันให้มีความสนิทสนม คุ้นเคยกันมากขึ้นนั่นเองนะครับโดยผมเริ่มต้นในส่วนของ WH question นั่นคือคุณต้องรู้วิธีการถามคำถามก่อนนะครับเวลาเจอเพื่อนใหม่นะครับ ถ้าเขาไม่ถามเราเราก็ถามเขาก่อนเพื่อให้รู้จักเขามากขึ้น ซึ่ง ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมีคำที่ใช้สร้างคำถามที่ขึ้นต้นด้วย WH question นะครับซึ่งมีอะไรบ้างนะครับ มี what นะครับ what คือแปลว่าอะไรนะครับ where คือที่ไหนนะครับ เช่นพักอยู่ที่ไหนนะครับทำงานอยู่ที่ไหน เรียนที่ไหน หรือมาจากไหนก็ได้นะครับ when เมื่อไหร่ ปกติก็อาจจะหมายถึงช่วงเวลา แต่อาจจะหมายถึง วันเกิดได้ด้วยนะเมื่อไหร่คือวันเกิดของคุณนะครับ why ทำไมนะครับ ทำไมจึงมาพักอยู่ที่นี่ทำไมจึงมาเรียนที่นี่ทำไมจึงทำแบบนั้นทำไมจึงชอบแบบนี้ทำไมจึงชอบแต่งตัวแบบนี้ทำไมจึงชอบทานนู่นที่นี่นะครับ ได้หมดเลยเรื่องของการใช้คำถามที่ต้องการเหตุผลอธิบาย Who ใครนะครับ ใครนะเป็นอาจารย์ของคุณ ใครเป็นผู้ปกครองของคุณนะครับ หมายถึงที่เป็น ในเชิงต่อยอด เช่น ใครคือนักแสดงที่คุณชื่นชอบ ใครคือนักร้องที่คุณชื่นชอบนะครับ How ถามได้ค่อนข้างจะกว้างนะครับ หลักๆที่เราจะเรียนรู้กันมัน how are you นั่นเองสบายดีไหมนะครับ แต่บางครั้งอาจจะหมายถึงจำนวนนะครับ how many เช่นมีพี่น้องกี่คนนะครับ How many brothers and sisters do you have นะครับ มีพี่น้องกี่คน หรือ how old are you คุณอายุเท่าไหร่แล้ว How tall are you นะครับ คุณสูงเท่าไหร่แล้วนะครับ ส่วนสามสุดท้ายเนี่ย จะเป็นลักษณะที่จริงๆแล้วอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ลักษณะการถามตอบเกี่ยวกับเรื่องของการทำความรู้จักเพื่อนนะครับ แต่ก็เป็นกลุ่มคำ WH question นะก็เลยรวบรวมมาไว้ให้คือ which เนี่ย ใช้เพื่อถามว่าเป็นชิ้นไหนอันไหน ซึ่งหมายความว่าทั้งผู้พูดและผู้ฟังล้วนแต่ทราบแล้วว่าเรากำลังพูดถึงอะไร เช่นครับไปดูร้านรองเท้าแล้วพบมีสองสีนะครับ แดงกับน้ำเงินนะครับ Which one do you like นะครับก็คืออันไหนที่คุณอยากจะได้นะครับ หรือ which shoes ก็ได้นะรองเท้าคู่ไหนที่คุณอยากได้ เราใช้คำว่า which ขึ้นต้น แล้ว whose ล่ะนะครับ whose เป็นคำถามที่ใช้ในการถามเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง เพื่ออยากทราบว่าใครคือเจ้าของของสิ่งของสิ่งนั้นนะครับเช่นเอามาอยากทราบว่ารถคันนี้เป็นของใครนะครับ เราจะไปพูด who car นะครับ แต่เป็น whose car is it นะครับ รถคันนี้เป็นของใครนะครับ Whose children are they เด็กๆเหล่านี้เป็นของแรกคือเป็นเด็กในปกครองของใครนะครับและท้ายสุดคือ whom อันนี้ปกติแล้วเนี่ยในทางปฏิบัตินะเราจะเห็นของการใช้ who เข้ามาใช้ค่อนข้างจะเยอะแล้วนะก็เป็นภาษาที่แต่ยังมีพอได้ยินอยู่นะครับ ซึ่งในสถานการณ์นี้หมายความว่าใคร แต่เป็นใครที่ถูกทำบางสิ่งบางอย่าง คือไม่ใช่ใครทำอะไร แต่เป็นใครที่ถูกทำเช่น ใครที่เธอพูดด้วยนะใครที่เธอไปหาเหรอ Whom did you meet yesterday? คุณเมื่อวานคุณพบใครเหรอนะครับหรือ Whom did you give the letter to นะครับใครเหรอที่คุณเอาจดหมายมอบไปให้เขานะเป็นต้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นลักษณะของคำถามที่เป็นเฉพาะทางนะแต่ละหลักก็คือประมาณ 6 ตัวแรกที่ใช้กันอยู่นะครับ ซึ่งเวลาการใช้เนี่ยสิ่งที่จะต้องระวังหลักๆเลยคือมันต้องมีการใช้งานกับ auxiliary verbs อยู่เสมอนะครับ auxiliary verb คือกริยาช่วยนะครับ ก็คือพวก is am are do does has have นะครับ ซึ่งเจ้าของภาษาจะเป็นโครงสร้างที่ค่อนข้างที่จะ fix ตายตัวยึดตายตัวเหมือนกัน ซึ่งมันบังเอิญบ้านเราเนี่ยเวลาเราพูดสร้างคำถามเนี่ยเราไม่ค่อยมีกริยาช่วย นั่นทำให้เราค่อนข้างที่จะใช้ตัวนี้ผิดและสับสนบ่อยๆ แต่อยากแจ้งทราบว่าปกติเวลาสร้างคำถามนะครับ เกือบทั้งหมดนะครับจะต้องมีคนนี้เข้ามาช่วย ซึ่งบางครั้งเนี่ยจะมี who ที่จะเป็นตัวยกเว้นบางครั้ง who ไม่มีกริยาช่วย เช่น Who cook for me นะใครทำให้ใครปรุงอาหารฉันเนี่ยนะครับ เพราะว่า cook มันทำหน้าที่เป็นกริยาไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นประโยคที่ถ้าพูดตรงก็น่าจะเป็นตัวเดียวที่ค่อนข้างจะแปลกไปกับสถานการณ์อื่นๆนะที่จะต้องมีกริยาช่วยอยู่นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมเพิ่งพูดไปนะครับ มีอะไรบ้าง มี is am are นะครับ do does will นะครับ will แปลว่าจะนะ can could ทำได้นะครับ และ should ก็คือควรที่จะ ซึ่งสถานการณ์นี้บทนี้นะครับผมจะเน้นในสองตัวแรกมากกว่านะครับ ซึ่งจะมีลักษณะของการถามเกี่ยวกับข้อเท็จจริงนะครับ ซึ่งมันเป็นข้อเท็จจริงที่เวลาเรารู้จักความรู้จักเพื่อนใหม่ๆเนี่ยเราจะใช้ภาษาในการสื่อถามอะไรที่เป็นทั่วๆไปนะเราจะไม่ถามเฉพาะกิจเฉพาะเรื่องสถานการณ์เจาะจงคงจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เราเริ่มต้นที่การถามเขา what is นะครับ ง่ายสุดเลยครับ คุณชื่ออะไรนั่นเอง What is your name นะครับ What is your nickname นะชื่อเล่นคุณคืออะไร What's your family name นะครับนามสกุลของคุณคืออะไรนะครับใช้ what is สเกคือใช้คำว่า is เมื่อไหร่ใช้ is เลยครับ is ก็คือบางสิ่งบางอย่างที่เรากำลังพูดถึงนั้นมีชิ้นเดียวนะครับ เช่น ชื่อคนก็ต้องเป็นชื่อเดียวถูกไหม What is your name นะครับนะ What is your family name นะนามสกุลอะไรนั่นเองนะครับ แต่เมื่อไหร่แต่ก็ตามที่อยากทราบว่าที่ไหนนะครับ Where is นะครับ Where's your home นะบ้านคุณอยู่ที่ไหนหรอนะครับ Where's your desk นะโต๊ะเรียนของคุณที่ไหนโต๊ะทำงานที่ไหนเป็นต้นนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะใช้ในเรื่องของการสอบถามสถานที่ต่างๆ เพื่อทำความรู้จักหรือความคุ้นเคยกับสถานที่นั้นๆได้ เช่น Where is the library นะครับ ห้องสมุดอยู่ที่ไหนใช้ได้เลยนะครับ แน่นอนครับ is ใช้กับบางสิ่งบางอย่างที่มีชิ้นเดียวเช่นกัน When is นะครับ when ก็คือเมื่อไหร่นะครับอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปก่อนนั้นนี้ เมื่อไหร่คือวันเกิดของเธอหรอนะครับ เพื่อจะความรู้จักกันไว้เผื่อวันถึงวันเกิดจะได้มีกิจกรรมด้วยกัน When is your birthday นะครับ เมื่อไหร่คือวันเกิดของเธอเหรอสังเกตนะครับยังคงใช้ is เข้ามาช่วยในการขยาย ซึ่งอย่างที่บอกครับ ถ้ามีมากกว่านั้นก็เปลี่ยนเป็น are นะครับ How are นะครับ How are อันนี้เป็นคำถามที่น่าจะคุ้นๆกันแล้วแหละครับอย่างที่ผมบอกไปก็คือ เช่นเป็นอย่างไรบ้างนะครับเรารู้จักเพื่อนใหม่ก็ How are you นะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ Why ทำไมนะครับ ซึ่งสถานการณ์นี้เป็นการถามที่ถามเหตุผลนะครับ Why do you live alone ทำไมคุณจึงอยู่คนเดียวล่ะนะฮะเป็นต้นนะครับ Why do you come to school by bus ทำไมคุณจึงมาโรงเรียนโดยการใช้รถประจำทางนะครับ ซึ่งเราใช้โครงสร้างเป็น why do นะครับ What do What do เป็นคำถามที่ใช้ถามเพื่อต้องการที่จะทราบเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับการกระทำเช่น What do you want นะครับ คุณต้องการอะไร What do you like นะครับ คุณชอบอะไร What do you see นะคุณเห็นอะไร แต่มีคำถามหนึ่งครับ What do you do อันนี้ต้องจำไว้นะครับ What do you do นี่ไม่ใช่ว่าคุณทำอะไร เป็นลักษณะของกำลังทำอะไร แต่หมายความว่าเป็นการถามอาชีพนะครับว่าคุณประกอบอาชีพอะไรนะครับ What do you do นั่นเองนะครับ Where does นะครับสถานการณ์นี้จะต่างจาก where is เพราะ where is คือที่ไหน แต่ where does เนี่ยจะเป็นการถามเหมือนกับว่า ที่ไหนที่ใครสักคนหรือคนที่เราคุยด้วยทำอะไร เช่นนะ where does she study นะครับ เธอเรียนที่ไหนเหรอนะครับ Where does he work เขาทำงานที่ไหน ซึ่งเมื่อไรก็ตามถ้าถามเกี่ยวกับ you คือคนที่เราคุยด้วย does จะกลายเป็น do นะครับ เช่น Where do you work คุณทำงานที่ไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานที่ถ้ามีข้อสงสัยลองกลับไปดูในส่วนของภาพยนตร์ที่ผมจะได้เรื่องของการใช้ do และ does อีกครั้งนะครับ When does เช่นกันครับเนี่ยจะต่างกันกับ when is เพราะว่า when does ก็ยังคงเน้นที่การกระทำนะครับ When does the shop close นะร้านปิดตอนไหนหรอนะครับเมื่อร้านมีร้านเดียวก็เลยใช้ does นั่นเองนะครับ How do นะครับ อันนี้ก็จะแตกต่างกับ how are นะครับ How do ปกติแล้วเนี่ยหมายถึงการกระทำนั้นกระทำอย่างไร เช่น How do you come to school คุณมาโรงเรียนอย่างไรนะครับ How do you cook คุณปรุงอาหารอย่างไร แต่มันจะมีคำถามหนึ่งครับ ซึ่งเราใช้ในสถานการณ์ที่ด้วยความรู้จักเพื่อนใหม่นั่นก็คือ How do you do ซึ่งสถานการณ์นี้ความหมายจะเปลี่ยนไปนะครับ นั่นคือถ้าแปลแล้วคือเป็นอย่างไรบ้าง นั่นคือหมายความว่าไม่ได้ถามสุขภาพนะครับ เป็นลักษณะของการทักทายเมื่อเราความรู้จักใครสักคนหนึ่ง เช่นคนคนนี้คือเพื่อนใหม่ฉันนะ เราจะยื่นมือไปจับกันแล้วก็shake hand เขย่ามือแล้วก็พูดว่า how do you do คือเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเวลาเขาพูดอย่างนี้มา เราก็ตอบกลับแบบเดียวกันเลยก็คือ how do you do นะครับไม่ต้องตอบ fine thank you นะครับระวังนะครับ เราบอก how are you เนี่ย fine thank you นะครับ แต่ว่า how do you do ตอบว่า how do you do นะครับ Who is นะครับ ใครคือ ซึ่งตัวนี้ก็จะอย่างที่บอกไปแล้วว่าเป็นการถามถึงบุคคลนะครับ Who is your teacher นะครับ ใครเป็นครูของคุณ ไม่ได้การกระทำนะครับ แต่หมายถึงความเป็นแสดงตัวตน แสดงสถานะสถานภาพนะครับ Who is tall ใครคือคนตัวสูง Who is angry ใครคือคนที่โกรธนั่นเองนะครับ ก็ใช้โครงสร้าง who is นะครับ ทีนี้ผมจะเริ่มตีกรอบเข้ามาในสิ่งที่เป็นความใกล้เคียงกับการนำไปใช้จริง ๆ บ้าง ซึ่งตรงนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการใช้คำว่า favorite นะครับ favorite ก็คือความชื่นชอบ ซึ่งต้องจำคนนี้ไว้ครับ ตัวนี้เอาไปใช้กินได้เรียกได้ว่า <laughs> ใช้หากินได้ยาว คือตีได้กว้างๆเลยก็คือ What is your favorite และตามด้วยสิ่งที่เราต้องการจะเจาะจงสอบถามลงไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เรายกตัวอย่างให้ดูอีกทีนะครับ